สหกรณ์ออมทรัพย์ครูแพร่ จำกัด ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ โดยมีคณะครูจังหวัดแพร่ เป็นผู้ริเริ่มที่มองเห็นประโยชน์ของการรวมกลุ่มครูเป็นสหกรณ์เพื่อดำเนินงานสหกรณ์ตามหลักการ อุดมการณ์ และวัตถุประสงค์ของสหกรณ์ในชื่อ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูแพร่ จำกัดสินใช้ ในขณะนั้นมีนายพัฒน์ผู้งาม ศึกษาธิการจังหวัดแพร่ดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการดำเนินการ นายสมทองเย็น ผู้ช่วยศึกษาธิการจังหวัดแพร่ ดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานกรรมการ และนายมนัสนันทวิเชียร ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการ ทุนเรือนหุ้นในปีแรก หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบ บาท มีสมาชิกจำนวน เจ็ดร้อยหกสิบหก คน ปัจจุบัน สหกรณ์ออมทรัพย์ครูแพร่ จำกัด มีสำนักงานตั้งอยู่ที่เลขที่ สามหนึ่งสาม หมู่ เจ็ด ตำบลนาจักร อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ตลอดระยะเวลาได้ดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพตามแผนยุทธศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง การยกระดับการระดมทุนภายในเพื่อสร้างความมั่นคงและสร้างความเชื่อมั่นการบริหารจัดการ ยุทธศาสตร์ที่ สอง การพัฒนาระบบบริการสินเชื่อ ยุทธศาสตร์ที่ สาม พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ยุทธศาสตร์ที่ สี่ พัฒนาระบบบริหารจัดการสู่ความเป็นเลิศ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูแพร่ จำกัด มีวิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นสหกรณ์ชั้นนำในระดับประเทศที่มั่นคงพึ่งตนเองได้ สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดี ภายใต้การบริหารจัดการที่เป็นเลิศ ผลการดำเนินงานเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีสมาชิกสามัญจำนวน เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ คน สมาชิกสมทบจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คน รวมสมาชิกทั้งหมด แปดพันเก้าร้อยห้าสิบห้า คน ทุนดำเนินการ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาทเศษ ทุนเรือนหุ้น ห้าพันยี่สิบสี่ ล้านบาทเศษ เงินฝาก สี่พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทเศษ ฝ่ายจัดการ มีนางแสงเทียนเจริญกิจหัตถกร ดำรงตำแหน่งผู้จัดการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปัจจุบัน รับผิดชอบบริหารฝ่ายจัดการโดยมีบริการฝ่ายต่างๆ ดังนี้ ฝ่ายการเงิน บริการสมาชิกด้านรับฝากถอนเงิน การรับชำระเงิน การจ่ายเงินสวัสดิการ และค่าใช้จ่ายต่างๆ ของสหกรณ์ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป บริการสมาชิกเกี่ยวกับงานธุรการ การรับคำร้องต่างๆของสมาชิก การประชาสัมพันธ์ข่าวสารทางวารสารสหกรณ์ ฝ่ายสินเชื่อ บริการสมาชิกด้านการให้เงินกู้สมาชิก ฝ่ายบัญชีและสารสนเทศ ดำเนินการจัดทำบัญชีสหกรณ์ และบริหารงานระบบสารสนเทศเพื่อให้บริการสมาชิกสหกรณ์ การประชาสัมพันธ์ข่าวสารของสหกรณ์ทางเว็บไซต์ ไลน์ Official Account Facebook และอีเมล พวกเราฝ่ายจัดการพร้อมให้บริการสมาชิกและพัฒนาสหกรณ์ออมทรัพย์ครูแพร่ จำกัด ให้เจริญก้าวหน้าแด่มวลสมาชิกสืบไป
เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบเก้า ปีของการดำเนินงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูแพร่ จำกัด ก็รู้สึกชื่นชมยินดีมาก ถือเป็นความภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสทำงานกับสหกรณ์ นับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหนึ่งเจ็ด จนกระทั่งลาออกจากเจ้าหน้าที่สหกรณ์ประมาณปี สองห้าสี่สอง รวมเวลาทำงานก็ ยี่สิบหก ปี แต่ก็ยังคงอยู่กับสหกรณ์ในฐานะสมาชิกสหกรณ์ด้วยความศรัทธาเชื่อมั่นและไว้วางใจ รวมเวลาที่อยู่กับสหกรณ์จนถึงวันนี้รวมเวลา สี่สิบหก ปีแล้ว โอกาสที่สหกรณ์ได้ดำเนินงานมาจนถึงปีที่ ห้าสิบเก้า ก็รู้สึกยินดีและชื่นชมมากที่สหกรณ์ประสบความสำเร็จก้าวหน้าขึ้นเป็นลำดับ จากสหกรณ์ครูเล็กๆ สามารถก้าวขึ้นมายืนทัดเทียมกับสหกรณ์ครูอื่นๆได้อย่างสง่างาม จึงขอถือโอกาสอวยพรให้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูแพร่ของเราเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้ง รวมถึงคณะกรรมการดำเนินการ ผู้จัดการ เจ้าหน้าที่ และพนักงานทุกคน
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึงวันนี้ก็เป็นเวลา สามสิบห้า ปีแล้วนะคะ ที่รู้สึกผูกพันกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูแพร่จำกัดแห่งนี้นะคะ โดยได้มีโอกาสร่วมปฏิบัติงานในฝ่ายจัดการของสหกรณ์มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็เป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ได้เห็นความก้าวหน้า ได้เห็นการเติบโตของสหกรณ์เป็นลำดับ จนปัจจุบันนี้จัดว่าเป็นสหกรณ์ที่มีขนาดใหญ่มากนะคะ แล้วก็ยังได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นระดับภาคด้วยค่ะ รู้สึกภาคภูมิใจในสถาบันการเงินที่เป็นของสมาชิกแห่งนี้เป็นอย่างยิ่งนะ เนื่องในโอกาสที่สหกรณ์ดำเนินกิจการมาจนครบรอบ ห้าสิบ เก้า ปี ขออำนวยพรให้คณะกรรมการดำเนินการ ผู้ตรวจสอบกิจการ ผู้จัดการ เจ้าหน้าที่ ตลอดจนสมาชิกทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพอนามัยที่ดี มีความสุข ช่วยเหลือเกื้อกูลสหกรณ์ของเราให้มีความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น ให้เป็นที่พึ่งพิงของสมาชิกสหกรณ์ตลอดไปค่ะ